จ้ะ วันนี้แม่คนมือบอนมีกล้วยไม้มาขายนะจ๊ะในราคาแปดสิบบาทนะจ๊ะเดินกัน กับกระถางที่หนึ่งเลยจ้ะกระถางนี้เป็น สงสัยจะเป็นกระนะจ๊ะเพราะยังตูมอยู่จ้ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยนะจ๊ะไปอยู่กับลูกไม้นานนะจ๊ะ เอ้ยอยู่กับลูกค้าไม่ใช่อยู่กับลูกไม้จ้ะอยู่กับลูกค้าอีกนานเนาะ กระถางที่สองจ้ะ นี่นะจ๊ะนี่ยังตูมอยู่นะจ๊ะยังตูมอยู่จ้ะสีเข้มๆอย่างนี้นะจ๊ะนี่ สวยๆเลยจ้ะกระถางที่สองนะจ๊ะ กระถางที่สามจ้ะนี่จะเป็นแดงแน่นอนจ้ะช้างแดงแน่นอนนะจ๊ะนี่สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะยังตูมอยู่จ้ะตูมชุดนี้ตูมนะจ๊ะแต่ก็ราคาแปดสิบบาทนะจ๊ะแปดสิบบาทเท่านั้นเนาะช้างแดงจ้ะ
ดู
กระถางที่สี่จ้ะนี่ สวยๆเลยจ้ะอันนี้เป็น
บลู
เป็นช้างบลูนะจ๊ะช้างบลูจ้ะ
กระ
เออบูเขาเรียกบูกระเนาะบางคนมือบอนบอกว่าบูกระเนาะกระถางที่ สี่นะจ๊ะ
ห้า
กระถางที่ห้าจ้ะนี่แดงชัดๆเลยจ้ะแดงอย่างนี้สวยๆเลยจ้ะต้นใหญ่มากเนาะเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวดูความใหญ่ของต้นจ้ะ แดงนะจ๊ะช้างแดงจ้ะกระถางที่ห้านะจ๊ะ กระถางที่หกจ้ะนี่เป็นช้างเผือกนะจ๊ะ ยังตุ่มอยู่เนาะ
ส้มมั้ง ส้ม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 
จ้ะ หลายคนมือบอนบอกส้มนะจ๊ะช้างส้มนะจ๊ะกระถางที่หกจ้ะ ดูต้นด้วยจ้ะดูต้นเราดูดอกอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่หกจ้ะ
เจ็ด
กระถางที่เจ็ดนี่ช้างเผือกนะจ๊ะช้างเผือกจ้ะนี่บานบานจะสุดแล้วเนาะบานจะสุดแล้วจ้ะแต่ให้ดูลำต้นกันจ้ะนี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่เจ็ดนะจ๊ะช้างเผือกจ้ะ กระถางที่แปดจ้ะ โอ้สวยจังเลยจ้ะกระถางนี้ เป็นเป็นชมพูนะจ๊ะช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะใหญ่ทั้งช่อใหญ่ทั้งต้นเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะนี่ใหญ่ทั้งช่อทั้งต้นเลยจ้ะกระถางที่แปดนะจ๊ะ
ชมพู
กระถางที่เก้าจ้ะ
เหลือง
นี่ช้างเผือกจ้ะช้างเผือก สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะช้างเผือกนะจ๊ะ นี่ ยังบานไม่หมดเนาะกระถางที่เก้านะจ๊ะช้างเผือกจ้ะ กระถางที่สิบจ้ะ ช้างเผือกนะจ๊ะจะให้ดูช่อยังไงเนาะนี่เขาซ่อนอยู่ใต้ใบเนาะซ่อนอยู่ใต้ใบจ้ะ นี่นี่หนึ่งช่อนะจ๊ะนี่หนึ่งช่อ บานแต่ยังไม่สุดเนาะแล้วนี่อีกช่อหนึ่งนะจ๊ะใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะช้างเผือกนะจ๊ะในราคาแค่แปดสิบบาทเนาะกระถางที่สิบจ้ะ
เผือกสองต้นนั้นเนี่ย
กระถางที่สิบเอ็ดจ้ะตายแล้วกระถางนี้มีสองต้นสองช่อนะจ๊ะ ต้นนี้ช่อหนึ่งแล้วก็ต้นนี้อีกช่อหนึ่งนะจ๊ะนี่ใครไว้ใครได้นะจ๊ะช้างเผือกจ้ะสองต้นสองช่อนะจ๊ะในกระถางนี้เนาะกระถางที่สิบเอ็ดจ้ะ กระถางที่สิบสองนะจ๊ะ นี่ช้างแดงจ้ะแดงสดๆอย่างนี้เลยเนาะสีสันสดๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบสองจ้ะช้างแดงนะจ๊ะนี่สวยจริงๆจ้ะสีเข้มปัดเลยเนาะเข้มจริงๆเนาะกระถางนี้จ้ะ กระถางที่สิบสามจ้ะอันนี้จะเป็นชมพูเนาะบานจะสุดเลยนะจ๊ะบานสุดเลยเนาะ ซื้อไปจ้ะแปดสิบบาทเท่านั้นเนาะเอาต้นไปดูแลรักษาดูชมเชยดอกกันปีหน้าเนาะ ช้างชมพูนะจ๊ะกระถางที่สิบสามจ้ะ กระถางที่สิบสี่จ้ะช้างชมพูนะจ๊ะ สวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะต้นสวยๆดอกสวยๆเลยจ้ะนี่ช้างสาวสวยจริงๆนะจ๊ะ ช้างชมพูจ้ะกระถางที่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่สิบห้าจ้ะเดี๋ยวดูก่อนจ้ะ จะเป็นช้างแดงนะจ๊ะช้างแดงจ้ะ
แดง
ช่อใหญ่ๆยังบานไม่สุดเนาะใครซื้อไปก็ได้ชมเชยความสวยกันปีนี้เนาะนี่ให้ดูต้นแล้วก็กลับมาดูช่ออย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สิบหกจ้ะ โอ้โหสองช่อนะจ๊ะสองช่อแล้วก็สองต้นนะจ๊ะได้แล้วนี่ได้กำไรจ้ะได้กำไรเนาะใครซื้อไปได้กำไรจ้ะ สองต้นสองช่อนะจ๊ะช้างเผือกนะจ๊ะนี่ให้ดูดอกนี่สวยจังเลยจ้ะช้างเผือกนะจ๊ะกระถางที่ สิบหกนะจ๊ะ กระถางที่ สิบเจ็ดจ้ะเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวหยิบก่อนเนาะกระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะนี่ช้างส้มจ้ะช้างส้มสี สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
ช่อดอก
ส้ม original นะจ๊ะนี่
หันช่อดอกให้ลูกค้าเห็น
นี่นี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะ ช้างส้มนะจ๊ะกระถางที่สิบเจ็ดจ้ะ กระถางที่สิบแปดจ้ะ นี่จะเป็นช้างกระเนาะช้างกระจ้ะนี่ ยังไม่บานเลยจ้ะช่อใหญ่มากเลยเนาะช่อใหญ่มากเลยนะจ๊ะช้างกระจ้ะ กระถางที่สิบแปดนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆช่อใหญ่ๆเลยจ้ะกระถางที่สิบแปดจ้ะ กระถางที่สิบเก้าจ้ะ ช้างส้มนะจ๊ะนี่ช้างส้มยังบานไม่สุดนะจ๊ะซื้อไปก็ได้ชมเชยความสวยกันด้วยเนาะนี่ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบจ้ะ นี่ช้างกระนะจ๊ะช้างกระจ้ะกระถางที่ยี่สิบเห็นไหมจ๊ะว่าเขาสวยขนาดไหนจ้ะนี่ดูความสวยกันชัดๆอย่างเงี้ยเลยเนาะกระถางที่ยี่สิบจ้ะช้างกระนะจ๊ะ กระถางที่ ยี่สิบเอ็ดจ้ะนี่ยังตุ่มอยู่เนาะยังตุ่มอยู่จ้ะ เดี๋ยวเป็นช้างอะไรเนาะ
ส้ม ส้ม
ช้างส้มนะจ๊ะช้างส้มจ้ะต้นก็ใหญ่เนาะใหญ่มากเลยจ้ะต้นใหญ่แล้วก็สวยมากเลยเนาะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะช้างส้มนะจ๊ะนี่ยังไม่บานเลยจ้ะยังตุ่มอยู่เนาะซื้อกันไปแล้วได้ชมเชยความสวยกันนานเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสองนะจ๊ะช้างส้มจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสามจ้ะนี่ต้นใหญ่มากเลยจ้ะช่อก็ใหญ่เนาะอันนี้จะเป็นช้างกระนะจ๊ะช้างกระจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ
ดูช่อเยอะ
ช่อ ต้นเห็นไหมจ๊ะ
ๆมันจะหมุนนานจะหมุนไวแม่อาจารย์จะหมุนไว
นี่ นี่ เห็นไหมจ๊ะ
ถ้าลูกค้าเห็นช่อหน่อย
เดี๋ยวให้ดูช่อก่อนเนาะเดี๋ยวแม่คนมือบอนจะดึงออกมาจากลวดเนาะนี่เลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะยังบานไม่สุดนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะช้างกระนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบสี่จ้ะโอ้โหสวยจริงจ้ะสวยจริงเดี๋ยว ช้าง ช้างกระนะจ๊ะนี่ดูปากของเขาเนาะม่วงสดๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้าจ้ะนี่นี่ช้างแดงนะจ๊ะยี่สิบห้าจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะช้างแดงยังบานไม่หมดเนาะยังตุ่มกันอยู่เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะช้างแดงจ้ะดอกก็สวยต้นก็สวยเนาะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะ สองช่อเลยนะจ๊ะช้างส้มนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะให้ดูทั้งสองช่ออย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ยี่สิบหกนะจ๊ะช้างส้มจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ โอ้โห ต้นนี้ เดี๋ยวแม่คนมือบอนจะให้ดูก่อนเนาะนี่ ช้างแดงนะจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ สีเข้มปัดเลยเนาะ แล้วนี่ยังตูมอยู่เลยจ้ะ ยังตูมอยู่เลยเนาะ แล้วดูลำต้นของเขา โอ้โห สวยจริงจ้ะ ต้นนี้สวยจริงจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ กระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ ช่อสวยๆ สีสวยๆ ชอบสีเขาจังเลยจ้ะ สีเขาเข้มมากเลยเนาะ กระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ กระถางที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ นี่ก็ช้างแดงจ้ะ มีสองช่อเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลวด ลวดมันดึง ดึงดอกไว้เนาะ ถ้ามันนั่นเดี๋ยวกระตุกกันจะหลุดจ้ะ นี่ ดึงให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะ อีช่อ ช่อ ช่อนี้ บานแล้วเนาะ ช่อนี้บานแล้วจ้ะ นี่ แล้วช่อนี้ยังตุ่มอยู่นะจ๊ะ นี่ ช่อนี้ยังตุ่มอยู่นะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ช่อนี้ยังตุ่มเนาะ ช่อนี้บานแล้วจ้ะ เราลำต้นสวยมากเลยนะจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ กระถางที่ ยี่สิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สามสิบจ้ะ นี่ก็เป็นช้างแดงนะจ๊ะ ช้างแดงจ้ะ นี่เข้มๆอย่างนี้เลยเนาะ เมื่อ อี พี ที่แล้วใครไม่ได้ช้างแดงไปจ้ะ ต้องสั่ง อี พี นี้นะ นะจ๊ะ เพราะสวยมากเลยจ้ะ ช้างแดงของ อี พี นี้เนาะ กระถางที่สามสิบนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะ โอ้ตายแล้วใหญ่โตมโหฬารจ้ะ อันนี้จะเป็นช้างพลายนะจ๊ะ ช้างพลายจ้ะ นี่ดูช่อดอกเนาะ ช่อนี้ ช่อนี้ยังไม่ตุ่มเลยเนาะ ยังไม่ตุ่มจ้ะ ช่อนี้บานเลยจ้ะ ช่อนี้บานแต่ยังไม่สุดเนาะ นี่ออกมาให้ดูสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ แล้วแม่คนมือบอนจะให้ดูลำต้นของเขาเนาะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ ใหญ่อย่างนี้เลยเนาะ ใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่ สามสิบหนึ่งนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสองจ้ะ นี่ช้างส้มจ้ะ ช้างส้ม นี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต้นก็ใหญ่ช่อก็สวยสีก็สวยนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสองจ้ะ กระถางที่สามสิบสามนะจ๊ะ นี่ยังบานไม่สุดนะจ๊ะ ยังบานไม่สุดเลยจ้ะ ช้างส้มนะจ๊ะ สวยๆแล้วดูลำต้นเนาะ นี่ลำต้นใหญ่มากเลยนะจ๊ะ นี่กระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะ
สามสิบสาม
กระถางที่เดี๋ยวดูอีกทีสามสิบสามนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสี่จ้ะ ช้างส้มนะจ๊ะช้างส้มจ้ะ มองกันไม่ค่อยเห็นหรอกเนาะเพราะว่ามันยังไม่บานจ้ะ ก็เอาไปเชยชมกันนานๆเนาะดูความสวยกันนานๆจ้ะ กระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะช้างส้มจ้ะ อู้รากใหญ่มากเลย กระถางที่สามสิบห้าจ้ะนี่ ช้างส้มนะจ๊ะ ยังตุ่มอยู่เห็นไหมจ๊ะนี่ยังตุ่มอย่างนี้เลยเนาะ ยังไม่บานจ้ะจะไปบานที่ลูกค้าแน่นอนเนาะนี่ดูลำต้นนะจ๊ะลำต้นใหญ่ๆรากยาวๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ สามสิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สามสิบหกจ้ะ อันนี้เป็นช้างพลายเนาะ บานบานหมดเลยเนาะบานหมดแล้วจ้ะ ซื้อลำต้นไปดูแลกันเนาะความสวยก็คงจะดูแลกันได้ได้ดูความสวยกันได้ไม่นานเท่าไรจ้ะนี่ช้างพลายนะจ๊ะกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะลำต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะช้างพลายจ้ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะนี่ยังตุ่มอย่างนี้เลยเนาะแล้วช่อยังใหญ่เลยจ้ะช่อยังใหญ่เห็นไหมจ๊ะนี่ ช่อใหญ่มากเลยนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะเป็นช้างพลายนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะ อันนี้ช้างกระจ้ะช้างกระเนาะนี่ บานจะสุดเลยเนาะยังมีตุ่มอยู่สองสามดอกเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแล้วหอมมากเลยจ้ะ หอมจริงๆเนาะกระถางที่ สามสิบ สามสิบแปดนะจ๊ะ ช้าง กระจ้ะ กระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ อันนี้ช้างเผือกนะจ๊ะช้างเผือกจ้ะ กระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ เห็นรากเขาไหมจ๊ะรากเขาโห ยาวแล้วแข็งแรงมากเลยจ้ะกระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะช้างเผือกจ้ะ กระถางที่สี่สิบนะจ๊ะอันนี้จะเป็นช้าง จะเป็นบลูเนาะเป็นบลูจ้ะ จะว่าแดงเขาก็ยังเข้มไม่ถึงเนาะ
บูบูบู
กระถางที่สี่สิบจ้ะมีน้อยจ้ะช้างบลูไม่ค่อยหาหาไม่ค่อยได้จ้ะกระถางที่สี่สิบนะจ๊ะช้างบลูจ้ะ กระถางที่สี่สิบหนึ่งจ้ะนี่ช้างเผือกนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเห็นดอกไหมจ๊ะดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะ
สิบบาทคุ้มแล้วเนาะ
ใหญ่ๆ สวยๆนะจ๊ะแค่แปดสิบบาทเท่านั้นจ้ะคุ้มเกินคุ้มเนาะกระถางที่สี่สิบหนึ่งนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสองจ้ะ อันนี้จะเป็นช้าง
ชมพู
ชมพูนะจ๊ะช้างชมพูก็มีน้อยจ้ะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไรจ้ะช้างชมพูนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบ สี่สิบสองนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบสามนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นช้างพลายจ้ะช้างพลายเห็นไหมจ๊ะดูความสวยของเขาเนาะสีของเขาสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ช้างพลายจ้ะกระถางที่สี่สิบสามจ้ะ กระถางที่สี่สิบสี่นะจ๊ะที่เป็นช้างส้มนะจ๊ะนี่ยังตุ่มเลยเนาะนี่ ไปบานกับลูกค้าแน่นอนจ้ะได้เชยชมกันนานๆเนาะต้นใหญ่ๆช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ สี่สิบสามนะจ๊ะ
อืม
สี่สิบสี่จ้ะ กระถางที่สี่สิบห้านะจ๊ะอันนี้เป็นช้างส้มจ้ะช้างส้มโรยแล้วเนาะโรยแล้วจ้ะช้างส้มนะจ๊ะกระถางที่ สี่สิบห้านะจ๊ะสี่สิบห้าจ้ะ ช้างส้มนะจ๊ะ กระถางที่โอ้ยลากจ้ะเห็นไหมจ๊ะลากยาวจริงๆจ้ะ กระถางที่สี่สิบหกนะจ๊ะ
มันออกชมพู
จะเป็น ส้ม อมชมพูชมพูอมส้มจ้ะ
ปากสีม่วง
มันมาสองสีจ้ะบาสคนมือบอนบอกปากสีม่วงอีกเนาะกระถางที่สี่สิบหกนะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบเจ็ดจ้ะนี่ อันนี้ก็เป็นส้มอมชมพูเหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่อันนั้นส้มล้วน
มา ส้มล้วน นะส้มล้วนจ้ะตาไม่ดีแถมพูดดีรู้ดีอีกเนาะนี่เห็นไหมจ๊ะช้างส้มนะจ๊ะกระถางที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะต้นใหญ่ๆเลยเนาะต้นใหญ่จริงๆจ้ะ กล้วยไม้ชุดนี้ กระถางที่สี่สิบแปดจ้ะ อันนี้เป็นช้างส้มนะจ๊ะช้างส้มจ้ะ กระถางที่สี่สิบแปดนะจ๊ะรากยาวๆกันไปเลยเนาะขยันทำมาหากินเนาะ กระถางที่สี่สิบเก้าจ้ะ ช้างชมพูจ้ะชมพูชมพูจ้ะกระถางที่สี่สิบเก้านะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะดูต้นเนาะแล้วก็ดูช่อนะจ๊ะช่อสวยๆเลยจ้ะช้างชมพูนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบจ้ะอันนี้ช้างส้มนะจ๊ะ บานสุดเลยจ้ะโรยแล้วจ้ะโรยลากันไปแล้วเนาะ
ทำยากหาน้อยน้อย
กระ มีน้อยช้างส้มเนาะกระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะนี่ดูลำต้นของเขาจ้ะ ถ้าเป็นคนก็สิบแปดสิบเก้าเนาะกำลังสาวสะพรั่งเลยจ้ะ สวยๆเลยเนาะ กระถางที่ห้าสิบนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นช้างกระนะจ๊ะช้างกระจ้ะ สองช่อจ้ะให้ดูกันอย่างนี้เลยเนาะ ช้อนอยู่ไหนเบอร์หายออกเช้าช้อนร่วงนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบหนึ่งนะจ๊ะเสียบช้อนก่อนจ้ะสองช่อสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะช้างกระนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบสองจ้ะเป็นช้างส้มนะจ๊ะ ดอกสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางละแค่แปดสิบบาทเนาะนี่ สวยจ้ะสวยแล้วต้นยังสวยอย่างนี้เลยจ้ะต้นใหญ่ๆรากยาวๆเลยนะจ๊ะกระถางที่ห้าสิบสองนะจ๊ะ โอ้กระถางที่ห้าสิบสาม ตายแล้วเดี๋ยวช่อมันอยู่ใต้นี้จ้ะนี่นี่ดอกมันอยู่ใต้นี้เนาะเป็นช้างส้มนะจ๊ะแล้วมีสองต้นจ้ะสองต้นให้เห็นกันอย่างนี้เลยเนาะนี่ ให้เห็นกันเลยเนาะมีสองต้นนะจ๊ะกระถางนี้จ้ะสองสาวจ้ะอยู่ในกระถางที่ห้าสิบสามนะจ๊ะช้างส้มจ้ะ กระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะอันนี้เป็นช้างแดงนะจ๊ะเข้มปัดอย่างนี้เลยจ้ะเข้มจริงๆเนาะกระถางที่ห้าสิบสี่จ้ะนี่ให้ดูความสวยของดอกนะจ๊ะความสวยของดอกจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยเนาะกระถางที่ห้าสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้ะช้างเผือกจ้ะช้างเผือกจ้ะนี่สวยอย่างนี้เลยเนาะนี่กระถางที่ ห้าสิบห้านะจ๊ะช้างเผือกจ้ะสวยสวยเลยจ้ะ โอ้โหนานๆจะมีมาเนาะช้างม่วงจ้ะช้างม่วงเนาะกระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะนี่ ดูความสวยของเขาเนาะสีสันของเขาสวยมากเลยนะจ๊ะช้างม่วงจ้ะกระถางที่ห้าสิบหกนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะห้าสิบเจ็ดให้ดูจ้ะช้างเผือกจ้ะ ช่อใหญ่ๆบานบานจะสุดเลยเนาะใกล้สุดเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะ ช้างพลายเอ้ยนั่นช้างเผือกจ้ะกระถางที่ห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่ห้าสิบแปดจ้ะนี่ บ้านคนมือบอนบอกช้างเผือกนะจ๊ะ แต่ไม่ไม่เป็นส้มนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ส้มก็ชมพูอะ
ไม่ส้มก็ชมพูเนาะไม่ใช่เผือกนะจ๊ะกระถางที่ ห้าสิบแปดนะจ๊ะนี่ สวยๆเลยจ้ะ
แม่ส้มกับชมพูเหมือนกัน
กระถางที่ห้าสิบเก้าจ้ะ ยังไม่แน่ใจเนาะเพราะเขายังตุ่มจ้ะเพราะเขาตุ่มแล้วเราจะสังเกตเขายากเนาะส้มกับชมพูเนี่ยเขาจะคล้ายกันมากเลยจ้ะกระถางที่ห้าสิบเก้านะจ๊ะ ช้างส้มจ้ะ กระถางที่หกสิบจ้ะ อันนี้ช้างส้มจ้ะ ส้มแน่นอนอันนี้เนาะ บาสคนมือบอนการันตีมานะจ๊ะกระถางที่หกสิบนะจ๊ะช้างส้มจ้ะนี่ยังตุ่มอยู่เลยนะจ๊ะ ไปบานที่ลูกค้าแน่นอนเนาะ กระถางที่หกสิบหนึ่งจ้ะนี่ช้างส้มนะจ๊ะให้ดูจ้ะให้ดูความ ตุ่มของเขาเนาะความตุ่มของเขาจ้ะนี่เห็นไหมจ๊ะ ต้นก็ใหญ่จ้ะช่อยังไม่บานเลยเนาะยังไม่บานให้เห็นเลยจ้ะตุ่มอยู่จ้ะไปบานก็ลูกค้าแน่นอนเนาะกระถางที่ห้าสิบหนึ่งหกสิบหนึ่งนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสองจ้ะ อันนี้เป็นช้างพลายนะจ๊ะช้างพลายจ้ะนี่ ดูความสวยของเขานะจ๊ะความสวยเห็นไหมจ๊ะสีสันของเขาสวยจริงๆจ้ะ กระถางที่หกสิบสองนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสามจ้ะ อันนี้จะเป็น
ลู
ช้าง
ม่วงม่วง
ม่วงนะจ๊ะช้างม่วงจ้ะนี่
ม่วงม่วง
เห็นช่อของเขาไหมจ๊ะเห็นดอกไหมจ๊ะ ยังบานไม่สุดนะจ๊ะเราจะให้ดูลำต้นเนาะนี่ ลำต้นของเขาใหญ่มากเลยนะจ๊ะลำต้นใหญ่จ้ะกระถางที่ หกสิบสามนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบสี่จ้ะอันนี้ช้างส้มนะจ๊ะช้างส้มมีสองช่อเลยเนาะมีสองช่อเลยจ้ะช้างส้มนะจ๊ะกระถางที่หกสิบสี่จ้ะ
ต้นด้วยนะ
กระถางที่หกสิบห้านะจ๊ะอันนี้โรยหมดเลยนะจ๊ะโรยรานะจ๊ะเป็นช้างส้มเนาะ แต่ลำต้นของเขามีสองต้นนะจ๊ะมีสองต้นจ้ะหมุนให้เห็นอย่างนี้เลยเนาะ มีสองต้นจ้ะในกระถางนี้เนาะกระถางที่ หกสิบห้านะจ๊ะ กระถางที่หกสิบหกจ้ะ อันนี้เป็นช้างพลายจ้ะนี่ สวยจริงๆจ้ะยังบานไม่สุดเนาะบานได้ไม่กี่ดอกเองจ้ะ กระถางที่หกสิบหกนะจ๊ะ ช้างพลายจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะ ช่อนี้ กระถางที่หกสิบเจ็ดจ้ะอันนี้เป็นช้างกระนะจ๊ะช้างกระจ้ะกระถางที่หกสิบเจ็ดนะจ๊ะนี่นี่ เห็นไหมจ๊ะยังตุ่มอยู่เลยเนาะยังตุ่มอยู่จ้ะกระถางที่หกสิบเจ็ดนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบแปดจ้ะ
กระ
อันนี้เป็น
กระ
ช้างกระเนาะบ้านคนมือบอนว่าช้างกะ นี่เห็นไหมจ๊ะยังตุ่มอยู่เนาะยังบานไม่หมดนะจ๊ะ กระถางที่ หกสิบแปดนะจ๊ะช้างกระจ้ะ กระถางที่หกสิบเก้านะจ๊ะนี่ ช้างส้มนะจ๊ะให้ดูความสวยของเขานะจ๊ะ บานสุดเลยเนาะบานสุดแล้วจ้ะ กระถางที่หกสิบเก้านะจ๊ะ ดูลำต้นของเขาใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่หกสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบจ้ะ อันนี้เป็นช้างช้างพลายนะจ๊ะกระถางที่ เจ็ดสิบนะจ๊ะเจ็ดสิบจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ บ้านคนมือบอนว่าเป็นช้างพลายนะจ๊ะให้ดูลำต้นของเขาจ้ะสวยๆเลยจ้ะแล้วให้ดูสีสันของเขาเป็นไงจ๊ะสวยไหมจ๊ะสวยจ้ะกระถางที่เจ็ดสิบนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบหนึ่งนะจ๊ะเป็นช้างพลายนะจ๊ะแต่เขาโรยหมดแล้วจ้ะ ต้องซื้อต้นกันไปเนาะเอาไปบำรุงดูแลรักษาไว้ชมความสวยของเขาปีหน้านะจ๊ะช้างพลายจ้ะเจ็ดสิบหนึ่งนะจ๊ะ เจ็ดสิบสองนี่ก็ช้างพลายนะจ๊ะ ดูลำต้นของเขาจ้ะใหญ่ๆสวยๆรากยาวๆแข็งแรงอย่างนี้เลยเนาะนี่ให้ดูรากนี้จ้ะ โอ้โหสวยจริงๆจ้ะกระถางที่ เจ็ดสิบสองนะจ๊ะ
ร้อนมันมาไว
กระถางที่เจ็ดสิบสามจ้ะ อันนี้ก็ช้างพลายนะจ๊ะ ดูลำต้นของเขาเนาะลำต้นของเขาสวยจริงๆจ้ะกระถางที่เจ็ดสิบสามนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบสี่จ้ะ นี่ก็ช้างพลายนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ ดูลำต้นเนาะดอกมันไม่มันมันโรยหมดแล้วนะจ๊ะโรยหมดแล้วจ้ะ กระถางที่เจ็ดสิบสี่นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ลำต้นสวยๆดอกสีแจ่มๆนะจ๊ะแต่เริ่มโรยหมดแล้วเนาะกระถางที่เจ็ดสิบสี่นะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดสิบห้านี่ก็ช้างพลายนะจ๊ะช้างพลายจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ดูลำต้นของเขาเนาะ ยังใหญ่ยังสวยเลยจ้ะกระถางที่เจ็ดสิบห้าจ้ะเป็นกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะ